เริ่มประมาณอาทิตย์นึงก็จะผัดขนละ
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Somboon D นะคะ
เนี่ยครับ
วันนี้เราจะมารับไก่ไข่ค่ะ
แล้วไก่ไข่ก็จะ
เราสั่งไก่ไข่ไป 20 ตัวค่ะ
เวลาจับกินก็จะหมด อย่างเงี้ยไข่
เราจะรับเขาไปเลี้ยงกันแล้วนะคะ วันนี้
แต่ตอนนี้ยังพวกนี้ยัง พวกนี้มาใหม่ก็ยังไม่ไข่ เวลานั้นมันจะหนี เนี่ยกำลังจะไข่แล้วเนี่ย
อันนี้เขาเจ้าหน้าที่เขากำลังจับให้นะคะ
ถังน้ำ
ถังน้ำด้วย
ถ้า20ตัวก็ถังน้ำสอง
ถังน้ำกับถังอาหารด้วย
อาหารหนึ่ง ป้าน้ำใหญ่สองอาหารหนึ่ง
นี่ค่ะไก่ขึ้นรถแล้วนะคะ เขาจะไปอยู่กับเราแล้ว ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตให้ดูไปที่นากันค่ะ
วาง
ค่ะ ตอนนี้ไก่ก็มาถึงเราแล้วนะคะ
เอาทำไมไม่ลงหมดเลย เอาไฟ คิดไปก่อนนะ ไม่คิดหรอก
มาแล้วค่ะ ไก่ไข่ 20 ตัว รังละ 10 ตัว
ไข่นะไข่ไข่นะ ว่าน่าจะเป็นเดือน อ้าว20 ตัว
มาแล้ว 20 ตัว
ได้ไง
ตอนนี้ไก่ก็มาอยู่ในเล้าแล้ว เราจะมาลองเลี้ยงกันดูนะคะ 20 ตัว
น้ำครับ
คนขายบอกว่าประมาณ 3 อาทิตย์ ไข่จะไข่ เราก็มารอดูกันค่ะ ว่า วันไหนมันถึงจะไข่ให้เรา
น้ำตรง
ค่ะ ไก่ก็มาถึงเราแล้วนะคะ เราจะทำการให้อาหารนะคะ แล้วก็ให้น้ำ เขาบอกว่าให้อาหารวันละ2กิโล 20 ตัว ให้วันละ2กิโลค่ะ ต้องรอดูประมาณ3อาทิตย์ค่ะว่าไก่จะไข่วันไหน แต่คิดว่าน่าจะประมาณเดือนหนึ่งค่ะ เท่าที่ศึกษามา ใครมีอะไรดีๆแนะนำช่วยบอกเราด้วยนะคะ เราเพิ่งหัดเลี้ยงค่ะ มือใหม่หัดเลี้ยงค่ะ ยังไม่มีประสบการณ์เลย ค่ะสำหรับวันนี้ไก่ของเราก็ลงเล้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ให้อาหารไปแล้วค่ะจำนวนหนึ่ง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เพราะว่า เรายังไม่แน่ใจว่าไก่จะไข่วันไหน ก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ